โอเคนะครับ ก็เข้าสู่ Limbo part 2แล้วนะครับ ตอนนี้ก็แมงมุมอยู่ โดนกินไปหักเลยนะ นี่แมงมุมยักษ์ โอ้แมงมุม มันขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ มันขึ้นไปได้ไงอ่ะ นี่กับดักนี่มัน กับดักมันโหดไปปะเนี่ย เด็กอายุนิดเดียวเอง เด็กตัวเล็กๆกับดัก เยอะมาก รังแมงมุมใหญ่เลย เอาทำไมกระโดดไม่ได้เนี่ย ไม่ทำไมโดนชาร์จลงมันต้องมี อะไรอะไรแน่ๆ เป็นไรอะเดินขาติด ไม่ มันมาแล้ว อย่า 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 มันมาแล้ว โอ้ดูแมงมุมนี่น่ากลัว โดนตัดขาไปแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ ไม่ อย่าทำอะไรฉันเลย อาจจะบุ้ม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  ดิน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 นะครับ ดินดินโอเคล่วงลงมาแล้ว ไปไปไปยาวไป เพิ่มความรวดเร็ว มันมีการอย่างนี้ด้วยเนาะ โอ้โห เป็นไอตัวอ่อนที่โดนแมงมุมหุ้ม เสียแมงมุมจะตามมาปะวะ อุ้ยล่วง เอือ ลืมกระโดดนะครับ คนดูอาจจะน่าเบื่อนิดนึงแล้วก็ไม่เป็นไรนะ โอเค ไป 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 กระโดดนะครับ มีการสไลด์ด้วย โอ้โห อันนี้คืออะไร น่ารักดี ต้องมีอะไรแน่ๆน่าไง เย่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  ไปไป เอ้ย อู้ เอ้ยขาอะไรอะแมงมุมมันมาแล้วแมงมุมมาแล้ว อ้า อู้ รีบไป ขอโทษ <laughs> สงสัยต้องใจเย็นๆหน่อยละ ลื่น เล่นยากจริงๆนะครับท่านผู้ชมอาจจะดูว่าง่ายแต่ความจริงมันยากมากๆนะครับ โอ้ ฮึบ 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 นี่ผมจะมาเล่นจนจบนะครับ มันมาแล้ว จะต้องดูที่ตัวละครอย่างเดียวนะอย่าไปดูที่แมงมุมนะครับ จะทำให้เราไปดูที่ตัวแมงมุมแล้วจะทำให้เราเนี่ยหล่นได้นะครับ มันใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว เอ้ย จะเข้ามาใกล้ขนาดไหน ฮะ อุ้ยตกใจ โอ้โอ้เออรอดแล้วเรารอดแล้ว ลืมตาขึ้นมาเร็วๆสิ เพิ่งจะลืมตามองโลกเหรอ ไปแล้ว เฮ้ยใครอ่ะ เอ้ย อ้าว คืออะไร ให้เราทำไงต่อเนี่ย ให้เราทำไงต่อเนี่ย อ๋อ อ้าวเอือตาย งง เอ้ย อ๋อลงแล้วก็เปิดออก ทันทันทัน อุ้ยไม่ถึง โหนไป ไม่ถึง ไม่ถึง แมงมุมมันตามมาหรือยังเนี่ย ฮึบถึงแล้ว โอ้โห ฮึบ ฮึบ อือหือ เออ อือหือเกือบ เอ้ย อ้า เอ้ยไอ้นี่ถนน เฮ้อมันมาแล้ว ขอล่วงลงไปโดนหนามตายดีกว่า ต้องใช้ความรวดเร็วหน่อยมั้ง สงสัย ความรวดเร็ว ให้เราทำไงเนี่ย สงสัยอยู่ที่เดิมหรือเปล่า จะลองดูแล้วกันนะ อ๋อ นั่นไง ให้เราทำไงเนี่ย อ้าวทำไมมันไม่เกาะอ่ะ นี่ยากจริงแต่มันจะเคลียร์ตรงนี้ไม่จบแล้วมั้ง มันทำไงเนี่ย ให้เรากระโดดกลับเหรอ มันสูงไปหรือเปล่า โดดกลับก็โดดกลับวะมันสูงไป ให้เรากระโดดไปเหรอ อ่ะ ลองดูแล้วกันกระโดดไป อ้าว กระโดดลงไปได้ เกมนี้นี่ดูเหมือนว่ามันจะ เบรกไม่ได้นะครับ น่ะ มันก็โดนอยู่ดีอ่ะ ทำไงดีวะ ไงดีวะ คิดหนัก ดูดิ แล้วเราทำไง ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะขอ จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าต้องให้เราทำไงนะครับ ถึงคุณ Limbo จะรอดไปได้นะครับ โอเค ก็ขอสวัสดีครับ